มึงเป็นใคร
รู้ว่าเป็นเจ้าแก้วลูกชาย
พ่อ
หอเมือง
ใจเย็นก่อนพ่อ
เจ้ากำลังทำเกินกว่าเหตุ
ขออภัยด้วยพี่ยะค่ะ
เมื่อยามที่เจ้าเห็นหน้าไอ้หนุ่มคนนั้น
แก้ว
ถึงกับต้องลงไม้ลงมือ แสดงว่าเจ้าต้องรู้จัก มันคือใคร
ขอเดชะพระองค์ท่าน บุคคลที่ทำร้ายพระองค์ท่านนั้น มีชื่อว่าสิงห์ทอง เป็นลูกชายกระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ ด้วยการครั้งนี้ สิงห์แก้วมีความผิด ยากที่จะเกิดให้อภัยได้ พระองค์จะทรงตัดสินอย่างไร ก็สุดแต่พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ อย่าได้ทรงเห็นแก่หน้าใครทั้งนั้น
หาเมือง เจ้าจะให้